สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็แฟนไม่อยู่นะครับวันแรกนะครับกับข้าววันแรกทอดไข่ทอดไข่นะครับสองลูก เสร็จแล้วนะครับนี่ครับหอมครับหัวหอมนะครับผมชอบมากเลยนะครับ หอมจวดครับ ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ มา มานี่กันเลยนะครับผมจุดไฟครับ นี่เป็นไงครับน่าอร่อยนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับผม ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ มา มานี่กันเลยนะครับผมจุดไฟครับ พร้อมจวดครับ ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียว นี่ครับได้มาแล้วครับตะหลิวครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับหอมครับหัวหอมนะครับผมชอบมากเลยนะครับ ซอยใส่ไปเลยนะครับผม ใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะครับหอม เรียบร้อย ใส่น้ำปลานะครับ ใส่ช้อนเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม โอเคครับผมใส่ซอส ซอยใส่ไปเลยนะครับผม ใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะครับหอม เรียบร้อย ปิดแก๊สครับ จานมา ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียว นี่ครับได้มาแล้วครับตะหลิวครับ นี่ครับผม ทอดไข่อะไรอะไรครับเรียบร้อยครับ ใส่น้ำปลานะครับ ใส่ช้อนเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม โอเคครับผมใส่ซอส สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็แฟนไม่อยู่นะครับวันแรกนะครับกับข้าววันแรกทอดไข่ทอดไข่นะครับสองลูก ทอดไข่ไข่เจียวนะครับใส่หัวหอมนะครับหอมแดงนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับหอมครับหัวหอมนะครับผมชอบมากเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็แฟนไม่อยู่นะครับวันแรกนะครับกับข้าววันแรกทอดไข่ทอดไข่นะครับสองลูกนิดนึงนะครับ โอเคครับ พอครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็แฟนไม่อยู่นะครับวันแรกนะครับกับข้าววันแรกทอดไข่ทอดไข่นะครับสองลูก ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ มา มานี่กันเลยนะครับผม จุดไฟครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียว นี่ครับได้มาแล้วครับตะหลิวครับ ไปครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาทำการนะครับตีไข่กันเลยครับ เปิดไฟแรงๆไปเลยนะครับ น้ำมันพืชครับใส่ลงไป มันจะรสชาติหอมหวานนะครับ ผมเป็นคนชอบกินทอดไข่แล้วก็ใส่หัวหอมนะครับมันจะอร่อยมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็แฟนไม่อยู่นะครับวันแรกนะครับกับข้าววันแรก ทอดไข่ทอดไข่นะครับสองลูกสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็แฟนไม่อยู่นะครับวันแรกนะครับกับข้าววันแรก ทอดไข่ทอดไข่นะครับสองลูกตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ มา มานี่กันเลยนะครับผมจุดไฟครับ นี่เป็นไงครับน่าอร่อยนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับผม ซอยใส่ไปเลยนะครับผม ใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะครับหอม เรียบร้อย นะครับน่าจะพอกินนะครับ มาครับมาทอดไข่กันนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาบกไข่ก่อนนะครับ นี่ครับผม ทอดไข่อะไรอะไรครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับหอมครับหัวหอมนะครับผมชอบมากเลยนะครับตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ มา มานี่กันเลยนะครับผมจุดไฟครับ ผงนัวครับ ผงนัวใส่ลงไปปุ๊บครับเรียบร้อย นี่ครับ นิดนึงนะครับ โอเคครับ พอครับ นิดนึงนะครับ โอเคครับ พอครับ ตีครับตีตีไข่ ใส่น้ำปลานะครับ ใส่ช้อนเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม